มีการใส่มองแล้วก็ หว่านแหพร้อมนะครับเด้อนี่ เดี๋ยวจะย้ายไปทีละจุดทีละจุดนะครับพอดีผมลงยางบ่ได้เสียดายอยู่ครับ อยากเล่นน้ำน้ำเด็กน้อย ครับคุณลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับสิพาพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งน้ำนะครับ อ่างห้วยตะคร้อหรือว่าอ่างบ้านหมันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับตอนนี้เฮาอยู่ ฝั่งบ้านหนองอีอูกเด้อครับเด้อหรือหนองบัวกระจายนะครับตอนนี้น้ำก็ได้ทะลัก นะครับมานะครับเห็นบ่พี่น้องนะครับ มื้อนี้มาสังเกตการณ์นะครับเด้อ ซ้ายมือของเฮาก็สิเป็นแปลงปลูกผักที่ผมเคยมาถ่าย YouTube นะครับเด้อพูนนะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ มื้อนี้พอดี บ่ค่อยสบายนะครับลุยน้ำบ่ได้นะพี่น้องเสียดายอย่างคักแต่ว่าผมก็นะครับอยากมาเก็บบรรยากาศนะครับเด้อฝั่งทางนี้ก็สิไหลลงไปสู่นะครับบ้านโนนตาล ลงไปข้างล่างไป อำเภอคงเฮาเด้อครับเด้อนี่หม่องนี้นะครับเด็กน้อยนะครับ พูดนะครับเพิ่นมาหาปูหาปลาเต็มนะครับ นี่ครับเพิ่นสิแพนให้เบิ่งครับน้ำมันล้นอ่างบ้านหมันหรือว่า ห้วยตะคร้อนะครับเด้อนี่หม่องนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหลายๆช็อตนะครับ นี่ครับ เสียดายลงยางน้ำบ่ได้ครับพอดี เท้าเป็นแผลนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปจอดรถท้ายตรงนะครับ กลางๆให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำอีกเทื่อนึงนะครับพุ่นน่ะเด็กน้อยเล่นน้ำนะครับเป็นน้ำมวลคือหยังนะครับ ยังคักพี่น้อง นี่ครับน้ำวังหันนี่ก็ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับวังหันนี่ก่อนที่ผมสิมาเนี่ยครับประมาณ1 ชั่วโมงได้นะครับ น้ำจุดนี้น่าจะมาจากทางพุ่นแหละครับทาง สาสี่เหลี่ยมทางหนองหญ้าขาวทางพุ่นแหละครับ ทางบ้านเหลื่อมนะครับเส้นนี้นะครับเด้อนี่ สิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวสิเข้าไปข้างในอีกนะครับแล้วก็สิพาไต่คูอ่างห้วยตะคร้อหรืออ่างบ้านหมันเฮานะครับ เสียดายลงบ่ได้พี่น้องโอ้ยอย่างคักเลยมื้อนี้ครับบรรยากาศคนก็หลายนะครับนี่เห็นบ่เดี๋ยวสิเข้าไปกลางๆนะครับเด้อ พุ่นนะเพิ่นสอนฮอดหาปูหาปลานะครับ นะครับน้ำนะครับเด้อ มีการใส่มองแล้วก็ หว่านแหพร้อมนะครับเด้อ เดี๋ยวจะย้ายไปทีละจุดทีละจุดนะครับพอดีผมลงยางบ่ได้เสียดายอยู่ครับ อยากเล่นน้ำนำเด็กน้อยครับ น้ำล้นอ่างนะครับเดี๋ยวตรงนี้ นี่ก็ไหลนะครับเขาก็จอดอยู่หม่อง น้ำมันไหลได้นะครับเห็นบ่ พูนเดี๋ยวจะไปข้างหน้าอีกนะครับจักหน่อยนะครับ ฝนก็เริ่มรินลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ พูดแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งความอลังการหรือว่านะครับเบิ่งน้ำอยู่ข้างบนสุดนะครับ จ้ะยับไปข้างในจักหน่อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ มาตอนมาเบิ่งได้เร็ว ปลาหยังปลาหยังปลาซิวป่ะ ได้อยู่นะครับพี่น้องได้อยู่นะครับ ปลาน้อยปลาน้อย อยู่บ่
โอ้ใจจนว่ามันหักมาโลด
โอ้ยน้ำนะพี่น้องคักอีหลีว่ะ
มีอะไรบุ้มหนำกินในถุงนะแก
ตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงนะครับ ตรงหางอ่างนะครับเด้อ ตอนนี้เราเริ่มต้นจากหางอ่างนะครับ บ้านนะครับ ไอ้หมันนะครับ หรือหนองไอ้ห้วยตะคร้อนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ หางอ่างที่เขาหาปลานะครับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นพื้นหางอ่าง แล้วก็เป็นบ้านหนองอีอูกนะครับ หรือหนองบัวกระจายนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงกว่าอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็คือจั่งมันมืดนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ค่ำนะครับเด้อ นะครับ ตรงนี้มันสิล้นออกนะครับ หม่องระบาย หม่องน้ำมันสิล้นนะครับ เนี่ย ชาวบ้านนะครับ หรือว่าใกล้เคียงเพิ่นก็มาหาปูหาปลานะครับเด้อ ตามนะครับ ฤดูกาลหรือว่าน้ำหลาก แต่ว่าปีนี้นะครับ ในรอบ 50 ปีได้นะครับ ที่ว่าน้ำหลายนะครับ น้ำท่วมจังหวัดโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่นชัยภูมินะครับเด้อ แถวๆบำเหน็จณรงค์นะครับ ก็น้ำท่วมนะครับ จมอยู่ใต้บาดาลก็หลายหลายอำเภอนะครับเด้อ อันนี้ก็บ้านเฮาก็คือกันนะครับเด้อ แม้กระทั่งหมู่บ้านผมก็นะครับ น้ำท่วมอยู่ประมาณหลายชั่วโมงเติบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ลดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้อยู่นะครับ นี่ก็คืออ่างบ้านหมันเฮานะครับ หว่างปีที่แล้วนะครับ แทบสิบ่มีแม้กระทั่งน้ำให้งัวกินหรือว่าควายกินนะครับ ที่เฮาได้มาสำรวจหรือได้ขึ้นรถผ่านนะครับ แล้งมากนะครับ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ามาปีนี้ครับ น้ำเหลือๆกินเลยนะครับ แล้วก็ได้กักเก็บไว้ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ปีที่แล้วแล้งอีหลีนะครับ จนงัวควายแทบสิบ่มีน้ำกินเลยนะครับ นี่ครับ ชาวบ้านมาหาปูหาปลานะครับเด้อ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับนี่ น้ำเต็มนี่ แต่ว่ามารอบนี้หนักนะครับ แล้วก็คาดว่าสิมีพายุมาอีกหลายลูกเติบนะครับนี่ บ่รู้ว่าข้างล่างสิเป็นจั่งใดครับ ที่ขี่รถผ่านมาว่าหั่นก็ ไอ้น้ำได้นะครับ ท่วมพื้นที่การเกษตร พวกข้าวพวกหยังหลายหลายร้อยไร่แล้วนะครับ ที่ผมนั่งรถผ่านมาว่าหั่นนะครับ กะจนเหลียวบ่เห็นข้าวแล้วก็มีนะครับ เหลียวเห็นแต่น้ำนะครับ นะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปข้างหน้าต่อนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่างบ้านหมันนะครับ เบิ่งสุดลูกหูลูกตานะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ทางไปทางพุ้นก็สิเป็นบ้านหนองกกนะครับ ไปทางพุ่นนะครับเดี๋ยวเห็นสีเขียวๆทางพูนนะครับ นั่นแหละน้ำมันมาหลายๆทางนะพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าชาวบ้านหรือว่าหมู่บ้านทางนั้น สิเป็นลักษณะจังใดครับผมก็ บ่ทันได้ไปเบิ่งนะครับเด้ออยากไปเบิ่งอยู่ครับแต่ว่ามันก็ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับเด้อ จังสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนะครับอันนี้คืออ่างบ้านหมันนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยตะคร้อนะครับประจำอำเภอคงเฮานี่แหละครับเป็นอ่างขนาดใหญ่เติบนะครับเด้อ นี่หลายพันไร่นะครับเด้อประมาณ 3,000 กว่าไร่นะครับ นี่ครับ จุน้ำนะครับ หลายเติบนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับวางปี2 ปีที่แล้วนะครับเพิ่นก็ได้นะครับทำการ ลอกนะครับพื้นที่หม่องนี้นะครับ หลายเติบนะครับรอบบริเวณฝั่งนะครับฝั่งทั้งพูนแหละครับที่เราเหลียวเห็นอยู่พุ่นละเพิ่นลอกนะครับให้มันจุน้ำได้หลายกว่าเก่านะครับเพื่อว่าที่ได้มีน้ำเก็บไว้ใช้นะครับใน ฤดูแล้งนะครับ เพียงพอต่อการทำเกษตรเพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็ทำเกษตรหลายนะครับทั้ง ใต้อ่างถึงอ่างเพิ่นก็ทำการเกษตรนะครับปลูกผักปลูกมีอย่างเช่นบ้านหนองอีอูกหรือหนองตะบัวกระจายเพิ่นก็ ปลูกผักนะครับส่งตลาดนะครับแทบทุกครัวเรือนนะครับเด้อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ เป็นเม็ดเงินก็หลายบาทเติบนะครับเด้อแล้วก็สามารถมีอาชีพนะครับ เลี้ยงครอบครัวได้นะครับถ้ามีน้ำนะครับพี่น้องแต่ว่าปีมันหันแล้งคักอีหลีนะครับก็เสียดายผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนมันแล้งครับแต่ว่าปีนี้นะครับอาจจะเอามาเป็น ในอนาคตนะครับถ้ามีผู้นำที่ดีหรือว่าจังใดก็สุดแล้วแต่นะครับอาจจะแปลงโฉมเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับหรือว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตำบลหนองมะนาวเฮาก็ได้นะครับเด้อนี่ครับ เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คอย่างดีนะครับซึ่งเป็นบ่อเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุด ในอำเภอคงแล้วก็ในเขตพื้นที่ของตำบลหนองมะนาวเลยนะครับหม่องนี้นะครับถ้าเฮามาพัฒนาพื้นที่หม่องนี้เป็นการเกษตร เชิงไอ้หยังเกษตรชาวบ้านแล้วก็เป็นการ เขาเอิ้นหยังไอ้นั่นนะครับแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนนะครับผมว่าที่ โกยหรือว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนหลายหลายหลายบาทเติบนะครับเด้อนี่สร้างร้านอาหารสร้างแพหรือว่า เฮ็ดเกี่ยวกับน้ำนะพี่น้องผมว่าก็สิดีนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อบรรยากาศนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใดนะครับเด้อเขาคิดไปนะครับ แล้วแต่ผู้นำชุมชนหรือว่า ชาวบ้านทางตำบลทางนั้นเพิ่นปรึกษาหารือกันในอนาคตนะครับเมื่อเฮามีทรัพยากรที่เพียงพอแล้วนะครับ เฮาก็สามารถพัฒนาต่อยอดนะครับในจุดนี้ได้นะครับเด้อ นั่นแหละเฮาก็แค่ว่าเฮา เป็นการมองเห็นนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องลงทุนนะครับพี่น้องเด้อนี่ครับ หรือว่าทดลองเฮ็ดก็ยังดีนะครับเนี่ยถ้าลองมีแพเบิ่งพี่น้องเด้อล่องแพนะครับบ่ต้องไปล่องฮอดเมืองกาญนะครับ เรามาล่องแพกันอยู่ที่อ่างบ้านหมันนะครับ มีร้านอาหารนะครับประจำอ่างบ้านหมันอีกครับนะครับนี่ ผมคนหนึ่งนะครับสนับสนุนเลยนะครับให้ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจแห่งใหม่นะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่บ่ได้ไปเที่ยวไกลๆนะครับ สุดยอดมากครับเพราะว่าน้ำหลายครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แถวๆนี้นะครับข้างหน้านี่ครับอันนี้คือเขาแล่นรถอยู่บน ไอ้คูอ่างบ้านหมันอยู่นะครับเด้อนี่ หรือห้วยตะคร้อแม่เบิ่งเขาเจ้าปล่อยน้ำพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาหันมาเบิ่งทางนี้นะครับเด้อ เป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นปล่อยน้ำนะครับเด้อนี่ละอันนี้จุดปล่อยน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับเด็กน้อยกำลังเล่นน้ำเต็มนะครับ ถนนเส้นนั้นรู้สึกเพิ่นเพิ่งลาดไปปีนี้นะครับนั่นถนนลาดยางนะครับ พุ่นนะครับ อันนี้เพิ่นก็พัฒนามาใหม่นะครับตะกี้บ่เป็นทางดำนะครับแต่ก่อนแต่มันนี่เป็นอาจจะเป็นคูซื่อๆนะครับคูข้างคลองหรือว่าเป็นถนนลูกรังนะครับแต่กลับมาปีนี้เพิ่นพัฒนามาใหม่เป็นถนนดำเลยนะครับ เข้ามาถึงตัวเขื่อนตัวอ่างเฮาได้เลยแล้วก็เป็นจุดปล่อยน้ำนะครับ อันนี้เห็นจะอาจจะเป็นจุดแรกที่ปล่อยน้ำนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจุดต่อไปนะครับเด้อนี่ครับ ครับเบิ่งต่อนะครับพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เบิ่งน้ำเต็มอิ่มนะครับเด้อนี่ ผู้ใดนะครับบ่ทันได้มาชมนะครับเขตใกล้เคียงเด้อหมู่บ้านใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงมาเบิ่งน้ำได้นะครับตอนนี้นะครับ อีหลีครับพี่น้องอีหลีสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวก็จะไปจอดหน้าอ่างที่เพิ่นปล่อยน้ำนะครับสปริงเวย์นะครับเพิ่นแม่นบ่นี่ อาจจะเป็นสปริงเวย์แหละครับเพิ่น จุดปล่อยน้ำที่ใหญ่เลยนะครับหม้องเปิดปิดเลยนะครับแม่มไต่อ่างพี่น้อง มีน้ำเหลือกินเหลือใส่เลยครับ ปีนี้นะครับแล้วก็สิมีอีกหลายลูกครับ ทะเลหน่อยๆเลยนะครับเด้อ น้ำก็ถือว่าระบายได้ทันอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าข้างล่างในอนาคตบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเด้อครับเด้อ ข้างล่างนะครับเพราะว่ามันก็น้ำมันได้ ไปหลายทิศหลายทางนะครับทั้งตัวอำเภอคงก็ได้ผ่านนะครับ ทั้งเขตประชาคมนะครับ อำเภอเฮานะครับ ภาคการเกษตรก็เดือดร้อนหลายหลาย หลายคนนะครับเด้อ ทั่วทุกสารทิศแหละครับ บ่เฉพาะอำเภอคงเฮานะครับ อำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงเฮาก็คือกันนะครับ เพราะว่าเป็นปีนี้พายุเข้าหนักเลยนะครับในรอบ50 ปีเลยนะครับ แล้วก็บ่เคยเห็นอ่างบ้านหมันหรือว่าห้วยตะคร้อเฮาที่เก็บน้ หลายปานนี้นะครับ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับ นี่ครับ สมัยตะกี้ก็มาเล่นสงกรานต์นะครับ ผ่านๆ นะครับ ระยะทางบนนี้ก็รู้สึกว่าประมาณ 3 โลได้ 4 โลนี่นะครับเด้อ คูอ่างเฮานะครับ ความกว้างของคูอ่างก็นะครับ กว้างเติบเลยพี่น้องเด้อ แล้วก็ความสูงก็สูงหลายสิบเมตร ก็ประมาณจากพื้นดินข้างล่างก็รู้สึกว่าประมาณหลายเมตรนะครับ ประมาณ ตีไปประมาณ 30 เมตรได้นะครับ ความสูงครับ ค่อยๆ นะครับ แล่นให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ชอบวิธีแบบนี้นะครับ มักน้ำ ในช่วงหน้าฝนนี่ก็เป็นตาเบิ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่าแฮงหลายก็บ่ดีนะ โอเค เราถือว่าปล่อยน้ำนะครับ ใจเย็นจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ มีกิจตะกี้เล่นเนาะพี่น้อง เขาสิคักว่า น้ำหลายจังซี่นะ ขี่แข่งกันอยู่หั่นแหล้ว หลายๆ คนเพิ่นก็มาเบิ่งน้ำมาเที่ยวนะครับเด้อ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่อยู่หั่นนะครับ หลายคนนะครับ เห็นเขาเจ้ามานะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับ ตอนนี้เขาก็มาถึงจุดนะครับสปริงเวย์นะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับระดับน้ำเขานะครับก็มีนะครับ ชาวบ้านมาใส่มองใส่ด่างนะครับเบิ่งเสียงฟังเสียงน้ำนะครับเด้อ จุดนี้คือสปริงเวย์นะครับผมเป็นตะยานนะครับเป็นตะยานแห้งนะครับน้ำแห้งอีหลีนะครับเพิ่นปล่อยออกเต็มพิกัดเลยนะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้เขาอยู่จุดสปริงเวย์นะครับ มองเขาปล่อยน้ำของอ่างบ้านหมันเขานะครับ นะครับที่พาเบิ่งเด้อ นะครับ น้ำมันแห้งอีหลีพี่น้องเห็นปะ เห็นแล้วเสียวเลยนะครับพี่น้อง มันแห้งนะครับ แรงดันน้ำนะครับสุดยอดมากนะครับ แห้งมากเลยนะครับ เดี๋ยวครับเบิ้ง อลังการขนาดนะครับ บ่แม่นค่อยๆนะครับเด้อ เห็นบ่ครับนี่คืออ่างบ้านหมันเฮานะครับ ปล่อยน้ำออกไปเบิ้งข้างล่างมันสิเป็นจังไดครับเบิ้งเอาโลด คักก็ทะเลนะครับ เพื่อครับ ผู้ใดกล้าเข้าใกล้ได้นะครับอันตรายมากนะครับเรื่องนี้บางนี้ น้ำแห้งอีหลีนะครับอันตรายพร้อม นะครับ แห้งอีหลีครับพี่น้องเบิ่งน้ำครับเด้อ นะครับ เบิ่งเอารถผู้ใดบ่เคยเห็นน้ำปีนี้นะครับอันนี้คือจุดมองครับ สปริงเวย์ที่เป็นจุดที่เพิ่นปล่อยน้ำนะครับเด้อนี่ นะครับ อ่างบ้านหมันหรือห้วยตะคร้อนะครับเด้อนี่ครับ เป็นตาย่านครับขนคิงลุกเบิ่งใกล้ๆ นี่คือลงไปเมืองคงเฮาเลยนะครับเด้อเมืองคงไปพุ่นละ ไปเรื่อยๆครับไป ฮอดพี่ไม้ฮอดสายพุ่นละครับพี่น้อง เพิ่นปล่อยนะครับ ทยอยปล่อยเรื่อยๆ จุดนี้แห่งเป็นตาย่านก็มูเลยนะครับนี่จุดนี้ นะครับบ่กล้า นะครับ ระดับน้ำนะครับสุดยอดมากครับ เป็นก็มาใส่มองนะครับเด้อนี่หลายคนนะครับ นี่ครับคนก็เริ่มหลายนะครับ ได้บ่นะปลานะแม่ ปลาหยังอะนะ เต็มถังเลยเต็มบ่นี่ เขาเอิ้นปลาหยังครับน้านี่
ปลา อะไรเขาว่าเรียกปลาอะไรกระทงปลากระทงเหลง
มันมาแต่ไสล่ะ ว่าหันมันคือแล้งๆหนึ่งอยู่บ้านเฮานะ
มันมา
เนาะว่าหันบ่มีน้ำนะพี่น้องปีที่แล้วนะครับนี่ไหมเขาเอิ้นปลาหยังนี่
ปลากระทงเหลง
ปลาปากแหลมๆไหม
อ่ะน้อง
โอ้
อาต้า
โอ้มีแต่ปลา มีแต่ปลาแนวเดียวเลยบ่น้านี่
จ้ะมีแต่ปลาเดียวเดียว
เอ้า มันมาแต่ไสล่ะหือ ปีว่าหันมันคือแล้งบ่มีฮอดน้ำเพราะหันเม็ด โอ้ใส่ด่างเอาบ่ครับนี่ โอ้นี่ครับพี่น้องได้ฮอดปลาแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเป็นปลาหยังครับ โอ้เต็มเลยนะครับเต็มกับคุเลยนะครับ ได้ปลาใส่ด่างเอานะครับ หน้าสปริงเวย์เฮาเลยนะครับนี่ พูนครับ โอ้
อันไหนขึ้นมา
เนาะบ่เคยเห็นจักเที่ย <laughs> ปลาพื้นบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีนะหมู่นี้แหม <laughs> นี่ครับอ่างบ้านหมันเฮานะครับ น้ำเต็มนะครับปีที่แล้วแล้งอีหลีนะครับ ครับบรรยากาศยามแลงๆก็บ่ทันแลงปานใดดอกครับประมาณสิบ่าย 3นะครับ ตอนนี้นะครับมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันก็เลยคือจังเบิ่งมืดเบิ่งหยังซื่อๆนะครับเด้อ นี่ล่ะ ทางพุ่นก็เป็นการปล่อยน้ำออกไปนะครับ พุ่นน่ะ ไหลลงสู่อำเภอคงเฮาพุ่นล่ะพุ่นน่ะแฮงเติบนะครับเด้อนี่ พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หลังพายุนะครับเด้อ แล้วก็สิมีเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็ตกลงมา ชั่วโมงหนึ่งแฮงเติบนะครับเด้อก็เติมน้ำไปได้อีกหลายเติบ แล้วก็คิดว่าสิตกอีกก็มีนะครับเด้อนี่ นะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นหมู่บ้านนะครับเด้อทางพุ่นหลายหมู่บ้านนะครับทางพุ่น ถึงเขื่อนเปิดเครื่องอ่างใต้อ่างก็มีหมู่บ้านนะครับล้อมรอบนะครับเด้อ ก็ได้รับผลกระทบทุกหมู่บ้านนะพี่น้อง แต่ว่าในวิกฤตก็มีโอกาสเพิ่นก็ได้มาหานี่ครับหาปูหาปลา พากันจังซี่แหละครับพี่น้องเด้อ มันเฮ็ดไปเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับสิไปเฮ็ดงานก็บ่ได้นะครับฝนตก นะครับ นั่นแหละก็สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ